อิงอิงค่ะยังไม่ยอมจบนะคะโผล่คอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป๊กนะคะไม่ได้เรียกธัญญ่าว่าเมียที่เคารพค่ะเรียกว่าพลัง fighter นะคะยังคงพลุ่งพล่านค่ะสำหรับสาวอิงอิงอิงณภัสร์นะคะที่ล่าสุดค่ะออกมาตอบโต้นะคะคอมเมนต์ค่ะหลังจากที่ทนายเจมส์นะคะมีการโพสต์ภาพคู่กันกับคุณเป๊กสัณชัยค่ะพร้อมกับแคปชั่นค่ะว่ามายุ่งกับเมียที่เคารพนะคะคบไม่ได้ค่ะพี่ชายท่านหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ค่ะงานนี้นะคะเลยกลายเป็นประโยคฮอตค่ะถูกสื่อนะคะนำไปพาดหัวข่าวกันเยอะแยะมากมายค่ะแล้วก็ถูกชาวเน็ตนะคะนำไปใช้เป็นแคปชั่นด้วยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของสาวอิงอิงนะคะด้วยประโยคดังกล่าวค่ะแต่ว่าเจ้าตัวค่ะก็ได้ออกมาตอบโต้คอมเมนต์นะคะว่าข่าวพูดค่ะพี่เขาไม่ได้พูดเนอะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีชาวเน็ตนะคะเข้าไปคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเราเห็นที่ทนายเจมส์นะคะบอกว่าถ้าทางหลวงยินยอมรับรู้เนี่ยเรื่องมีชู้นะจะฟ้องไม่ได้แล้วนะด้านอิงอิงค่ะก็เลยออกมาบอกนะคะว่าอ่ะถูกต้องค่ะเรื่องคุกคามเด็กก็ฟ้องไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีประโยคไหนค่ะที่คุกคามเลย แหมเรียกว่านะคะก็ยังตอบโต้กันอย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะคะขนาดทนายเจมส์ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ อิงอิงเองก็ยังมาพยายามนะคะตอบโต้นะคะเวลาที่คนเข้าไปคอมเมนต์ค่ะก็คงจะยาวไปยาวไปนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆจริงๆค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่หยุดนะคะแต่ฝ่ายของคุณเป๊กเท่าที่ดูก็จะหยุดไปแล้วนะเพราะว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ภาพนะคะของน้องลียานะคะพร้อมกับแคปชั่นเนาะเป็นหัวใจ3ดวงนะคะก็น่าจะเป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาอัปเดตนะข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า